ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้าน Siamrshop ร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรท ห้า แบบ ไอ ดี พาส เรทสูงสุด เจ็ดจุดห้า เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
พี่แมว Robux พูดหมดหา Robux เพิ่มให้หน่อย
โอเค เดี๋ยวพี่หาให้
เติม Robux กับ Tnzshop มีแอดมินคอยบริการทั้งใน Discord และ Facebook แปดร้อย Robux ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น เออ
สุดยอด
หากใครกำลังหิว Robux แบบสุดๆ ขอแนะนำ RPGshop ร้านเติม Robux เรทหกรายละเอียดดูที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ FestZa Shop ร้านเติม Robux เรทหกรายละเอียดดูที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ช่วง
ขาย
ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker นะวันนี้เกม Dungeon Quest ถูกปะ
ทันทีไม่เคยนะ
ใช่ใช่ Dungeon Quest นี่นะครับ ก็จะเป็นเกมที่เป็นแนว อาร์ พี จี ผจญภัย และก็จะมีกิจกรรม Ready Player two ให้ทุกคนเล่นกันตอนนี้ด้วย โอ้โหวุ่นวายเหลือเกิน เห็นว่าเราสามารถยิงลุงได้ด้วยนะ ตบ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 ลุงตบลุง
เลยทำ damage ใส่ลุงไม่ได้ปะ
นั่นนะ
ลุงไม่ต้องการโดน damage
เราจะเริ่มจาก อ่า การที่เราจะต้องไปหาเพชรแต่ละสีและต้องเก็บมันตามลำดับนะครับ เราจะให้ทุกคนช่วยนำพี่หน่อยนะ โอเคไป let's go
สีแดงจะอยู่ท้ายสุดเลย ถ้าเกิดถ้าเกิดมาใช่ไหม ก็คือวิ่งตรงมาเลย
อืมใช่จากจุดจากจุดเกิดนะ
ตามทางมาเลย
ข้ามสะพานเลยทุกคนวิ่งตรงยาวๆมาตรงเนี้ย
ตรงแบบตรงไปเลย แล้วถ้าสังเกตดีๆ มันจะมีต้นไม้ต้นหนึ่งข้างหลังต้นไม้มันจะมีอะไรแดงๆซ่อนอยู่
นี่ไง เพชรสีแดงเก็บ
ให้ทุกคนพยายามหา นี่ไง
แล้วเราเก็บยังไงอะ พี่เก็บแล้วมันพิมพ์มีอะไรเลย
ก็คือแค่วิ่งชนครับ มันมันจะไม่หาย มันจะไม่หาย
อ๋อ แค่เราวิ่งชน
คือวิ่งชนนี่คือโอเคแล้ว ใช่
ฮะ วิ่งชนก็คือโอเคแล้ว
ขอแค่มั่นใจว่าวิ่งคือวิ่งง่ายๆเลย
อ่า โอเค โอเค
ไปก็คือสีเหลือง
อ่า สีเหลือง สีเหลืองไม่จำได้อยู่หลังกำแพงแตก โอ้ แล้วมันยิ่งมันไม่หาย มันก็จะยิ่งงงมาว่า เราทำถึงไหนแล้วอะไรเงี้ย
ใช่พี่ก็คือจริงๆมันสมควรทำให้หายนะ คนไหนเก็บแล้วก็คือหายไปเลย
ใช่ ใช่ ถึงจุดนี้ทุกคนห้ามหลุดนะครับ ถ้าหลุดก็ทำใหม่หมดเนาะ วิ่งใหม่ยาว
มันไม่ยากหรอก มันไม่ยาก ว่ามันจะนานแค่นั้นเอง
ๆ โอเค จากจุดเกิดข้ามกองของ กองสมบัติ อ้าว พี่ได้ตังค์กับไอเทม
มันมันอยู่มันอยู่มันอยู่กำแพงไหนนะกำแพงนี้หรือกำแพงนู้น
ตรงนี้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 
พี่ว่ากำแพงนู้น เออ กำแพงนี้แหละ กำแพงที่เรากำลังจะขึ้นไปเนี่ย มันอยู่กำแพงนี้เลย
มันจะมีซ่องน้อยๆอยู่
โอเค
ซ่อง
เลชอบอะไรอย่างงี้สินะ โอเค เดินชน ไม่ต้องคลิกซ้ายเนาะ เดินชนก็พอใช่ไหม
ใช่ครับเดินชนก็พอ
อย่าพูดดิอายเขา
พี่พี่พี่ย้ำ พี่ย้ำย้ำเลยเนี่ย โอเค อันที่สองเสร็จแล้ว
อันต่อไปก็คือสีน้ำเงิน
พี่จำว่าสีน้ำเงินอยู่ใกล้ตรงนี้มากนะนะแอบอยู่ข้างหน้า
น้ำเงินอยู่นี่ครับอยู่อยู่ใกล้ครับ อยู่ใกล้กัน อยู่นี่
พี่ดูเป็นสีม่วงนะตอนแรก ไม่รู้ม่วงหรือน้ำเงินเนาะ
สีน้ำเงินนะเพราะสีม่วงมันจะอยู่ตรงแถว
โอเค แดงเหลืองน้ำเงิน
แผนที่จำไม่ยากนะ
ๆต่อไปก็คือสีฟ้าครับ สีฟ้านี่คือจุดแรกที่เจอกับพี่ซิลเลย
อ่า ที่สะพาน
ใต้ถ้ำ
เป็นจุดที่เราไปก้มๆเงยๆเป็นจุด
ไปหาปากกา
ต้องดำน้ำแล้วก็ฟุกเจอด้วยอ่าติดติด
แรก ดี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 วิชาแฉลบตัว สีฟ้าก็เดินจากจุดเกิดมานะ มาตรงสะพานตรงนั้นน่ะ เออ ดุย
ข้างล่าง
อ่ามันจะมีรูถ้ำอยู่ใต้น้ำตรงนี้จะมีเพชรสีฟ้า
ดำลงไปเลย
พี่จะมั่นใจได้ไงพี่ชนโดนแล้วพี่
แล้วก็จมน้ำตาย
ชนซ้ำไงพี่ชนซ้ำไปเลย
ชนซ้ำ
เพื่อความมั่นใจ
ชนซ้ำและถูไถมันน่าจะมีเสียงเอฟเฟกต์อะไรบอกนะว่าเราชนมาแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ ถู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  ต่อไปก็คือ เม็ดเม็ดสีขาว
สีขาวพี่จำได้อยู่ตรงภูเขาตรงนู้นนี่เลยเดินข้ามสะพานมาแล้วทุกคน ปีนขึ้นเขาหน่อยๆจะมีสีขาวแอบอยู่ตรงนี้
เราไม่รู้เลยเลยอ้าวไม่ใช่
โอเค พี่ชนเม็ดสีขาวละสีเขียว
อ่าเหลือสีม่วงกับสีเขียวครับสีม่วงก่อนสีเขียว
ไม่สิ
อ๋อสีม่วงก่อนเหรอ
สีม่วงก็เห็นถ้ามองไปไกลๆนี่คือจะเห็นประตูใหญ่ๆ
อ๋อตรงประตูนั้นใช่ไหม อ่านี่ไงพี่มองไปไกลเห็นประตูแล้ว
ที่มีอัญมณีตรงนั้น ข้างๆประตูเลยมันเป็นเนิน
มาสะเทินน้ำสะเทินบกดีนะ
<laughs> เราเดินบนน้ำได้
เทคนิคขั้นสูง
ซุยอ๋อนี่ไงสีม่วงอยู่ตรงนี้แอบอยู่ในหลืบ
หล่า ไปสีเขียวหาง่ายสุดสีเขียวหาง่ายสุดแต่ต้องใช้ความเป็นโอบี้นิดนึง
พี่ว่าออบบี้มันง่ายมากเลยนะแบบง่ายสุดๆไปเลยอะ
ใช่
แต่ถ้าตกไม่มีอะไรจะพูดเลย <laughs>
ตั้งแต่พี่โดดมาพี่ยังไม่เคยตกเลย
คนดูหิวข้าวไหม พี่หิวข้าวนะ
อืมถึงหิวข้าวพี่ไม่มีอะไรให้กินหรอกนะ
เฮ้ย
อ้าวกินของในเซเว่นหมดแล้วเหรอพี่
โอ้โหเลยเคยเจอสำนวนนี้ไหมถึงพี่ไม่หล่อแต่พี่ก็จนนะ
ไปเลย กระโดดขึ้นไปเลย
อากาศหนาวดีเนาะพี่เนาะ
อ่าใช่ใช่อ่า
หนาวกายจะอยู่ใดแต่หนาวใจอยู่ที่เธอ
อุ้ย โอ้โหชนกำแพงเลย
เฮ้ย
ว่ามีที่แบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ตอนที่เลเล่นตอนนั้นมันยังไม่มีใช่ไหมแสดงเขาน่าจะเพิ่มมาในกิจกรรมนี้ไหม
ใช่
นี่แหละ Dungeon Quest
แต่พี่พี่เคยขึ้นไปข้างบนมันได้ Title Explorer นักสำรวจ
เหมือนว่าถ้าเราเก็บแล้วเราจะได้ไอ เขาเรียกอะไรนะเก็บสะสมหินอะไรสักอย่างหนึ่ง
โอ้เกือบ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 
เฮ้ย
เฮ้ย มี ตรงนี้
เฮ้ยมี
ตรงนี้ใจ
มีกระโดดสลับด้วย
ให้ผมแนะนำนะผมว่ามากระโดดมากระโดดจาก
ตรงนี้
ฝั่งด้าน ด้านด้านซ้ายสุดดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ขึ้นง่าย
จริงๆโดด พี่ว่าโดดไงก็ได้นะแต่ถ้าเราหันมุมกล้องไว้ด้านข้างอะมันจะกระโดดง่าย
เลย
เออหันตามที่เห็นในคลิปก็ได้ง่ายดี
แล้วก็วิ่งตรงเข้าไปเลย
มีมีคนกำลังกรีดร้องอยู่คนหนึ่งสู้ๆนะเลโอเคพี่เดินเข้าประตูแล้วมันจะมีประตูตรงรางรถไฟตรงนี้เดินเข้าไปจะมีเพชรสีเขียวอยู่อ่ะเดินชนมันเลย
คนเวลร้อยขึ้นไม่ได้
อย่าเล
เลเลเลมามะ
สาเซ่
รอเดี๋ยวรอแป๊บนึง
หัว
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
ตัวหนักแล้วให้มันกระโดดไปขึ้น
มีเล่นกล้ามเยอะไปหน่อย
แต่ถ้าพูดถึงจริงๆออบบี้ออบบี้มันไม่ได้ไกลนะวนแป๊บเดียวก็ถึงแล้วเนี่ย
เล่นครับ
เลยเลิกเล่นละ
มีรหัสแล้วนั่นแหละหนึ่งห้าสองสามห้าสอง
เลิกเล่น นี่เลออกเกมจริงๆด้วยเมื่อทุกคนดูตรงนี้ครบใช่ไหมมันจะมีป้ายขึ้นว่าเราเก็บเพชรตามลำดับถูกต้อง เออซึ่งลำดับจะเป็นอย่างนี้เสมอ แล้วก็ส่วนโค้ดหกหลักเอาจากไหน เดี๋ยวจะมีวิธีพาไปดู เพราะว่าแต่ละเซิร์ฟจะได้ไม่เหมือนกัน
แล้ว
ไป
แล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้
อ
กระโดดืขึ้นไป
ม จากจุด save ทะลุอุโมงค์เลี้ยวขวาขึ้นข้างบน
ใช่แล้วให้มาปรับเป็นภาพมุมกล้องที่หนึ่งนะแบบเลื่อนเมาส์เป็นมุมกล้องที่หนึ่ง
อ่า
มาประมาณ
แล้วก็ให้มองมองมองดูดีๆแล้วก็
ลอง ลองดูไฟ
แล้วมันจะมีไฟขึ้นมาทั้งหมดห้าดวง
ไฟ ยิง beam ไปที่ตะเกียงที่หนึ่ง ตามนี้ทุกคน ตามแสง beam ไป อ่ะ อันที่หนึ่งคือตรงไหน ยิงเลย ปูด เออ อยู่บนหลังคาใกล้เราเนาะ โอเค อันที่สอง
อยู่ใต้หลังคาสีฟ้า
อ๋อ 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 โอเค ตรงนี้ ตรงนี้นั่นเองตรงนี้
ใช่
ตรงนี้ ตรงนี้
แล้วอันที่สามจะอยู่ตรงตรงหลังคาที่มันเป็นแหลมๆขึ้นมามันจะเวลามีมันจะมีไฟติดขึ้นมาอยู่
ตรงสีม่วงนั้นใช่ไหม โอเค พี่เจอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว อันที่สามนี่คืออันที่อยู่ข้างบนสูงๆหรืออันที่อยู่ตรงบ้านม่วง
ตรงบ้านม่วงครับพี่ตรงบ้านม่วงอันที่สาม
เอาแล้วไอ้อันที่กระพริบอยู่ไกลๆนั้นนะ
อันนั้นก็รวมด้วยมันจะมีทั้งหมดห้าห้าอัน
พูดง่าย ๆ ก็คือมันจะมีห้าตะเกียง
แค่รู้ว่ามีห้าอัน
แล้วมันก็จะส่งสัญญาณ หก ครั้ง
อืม
ก็คือตะเกียงห้าอันถ้ามันในในห้าอันนี้มันติดแค่สามอันมันก็จะนับเป็นเลขสาม
อ๋อ งี้นี่เองนึกออกแล้วนึกออก
ต่อหนึ่งต่อหนึ่ง
นึกออกแล้ว นึกออกแล้ว นึกออกแล้ว
ใช่
คือจำนวนตะเกียงไม่ได้เป็นจำนวนหลัก แต่เป็น
ใช่
จะบอกว่ามีกี่ติดกี่อัน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ห้า ห้า หนึ่ง โอ้ หนึ่ง สอง สาม ห้า ห้า หนึ่งเหรอ ตรงไหมกับที่เราจดไว้ พี่ว่าแต่ละคนจะได้เลขไม่เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม ห้า ห้า หนึ่ง เออ ก็จะเป็นจำนวนห้าจุด ก็นั่นแหละ ก็นับ นับดูว่ามันติดกี่อัน ก็มีตะเกียงนี้ ตะเกียงนี้ ตะเกียงนี้ นี้ นี้ ลำดับตะเกียงไม่ได้มีผล แต่เป็นจำนวนไฟมากกว่า จำนวนไฟที่กระพริบต่อรอบอะ แสดงว่าต่อให้เป็นเซิร์ฟเดียวกัน ทุกคนก็ได้โค้ดไม่เหมือนกันอยู่ดี ฉะนั้นทุกคนอาจจะไม่ได้โค้ดเดียวกับพี่นะ หนึ่ง สอง สาม ห้า ห้า หนึ่ง อุ้ย กดแล้ว
ไปแล้ว
ว้าว อ้าว disconnect อ่ะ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 โค้ดมันเปลี่ยน
แต่ว่าถ้าออกเข้าหมายโค้ดของแต่ละคนก็จะเปลี่ยนไปเลย
Asset Holder เฮ้ย เข้ามาเป็นห้องเซิร์ฟเวอร์ อู้ ดาบเท่จัง
ใช่พี่
Energy Barrier เฮ้ย เจ๋ง ดูดีจัง มี obby ด้วยเหรอ
จริง <chuckles> ตรง ตรงเก็บเจมเนี่ย <chuckles>
บางทีพี่ไม่รู้ว่ากำแพงมันเลื่อนตอนไหน กลัวหล่นจัง
มันต้องกะ
คุณสู้เก่งอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องเก่ง obby ด้วยสินะ เก้ยมันลายตาเออ คือด้วยความที่เลขตัวนี้มันเลื่อนแล้วมันลายตามากเลย ลายตาจริงๆนะเนี่ย ลายจนแบบว่าบางทีไม่รู้ว่ามันเลื่อนหรือว่ายังไม่เลื่อน โอ้หกสิบห้าก็แรงอยู่มันวางระเบิดตัว E แต่แค่ตัวละครก็เท่แล้วอะ
ใช่ยอมรับเลยตัวละครเท่มาก
โอ้ The Glitch
เวลาสู้บอสก็จะยาก
หนึ่งพัน โอ้โห โอ้สีฟ้าคืออะไร อุ้ย
ถ้าโดนสีแดง damage มันจะแรง ถ้าโดนสีฟ้า damage จะเบา
อ๋อ เหมือนเป็นท่าชาร์จของมันใช่ไหม โอ้ พี่เห็นจุด บางทีเราต้องไปแอบบางทีเราต้องไปแอบหลังเครื่องเซิร์ฟเวอร์ก็มีนะเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้พี่อยู่ใกล้ไปหน่อย บางทีเราต้องตีตีถอยๆอ่ะ
ตายไปรอบเดียว
นี่นี่นี่เห็นปะหลังเครื่องเซิร์ฟเวอร์มันแอบได้ ตูม แต่เบาท่านี้ แล้วก็เข้าไปสักสองสามกระบวนท่า จะตายแล้ว อ๋อ มันมีเครื่อง barrier อยู่ข้างๆมันด้วยนะเดี๋ยวนี้
เอ้ยมัน
แต่ผม
พี่พี่พี่ถ้าไอเสานี้รีบขึ้นต้องรีบตีนะเพราะมันฮิวตัวเองได้ใช่
โอเค เสานี้มันฮิวด้วยเหรอ
ใช่ไอเสาที่ว่ามันขึ้นมา
เฮ้ย มันฮิวจริงๆด้วย โอ้ พี่ว่าพี่น่าจะ โอ้ พี่น่าจะไม่เหลือแล้วแหละ เฮ้ย แต่เลือดมันยังอยู่เท่าเดิม ได้อยู่ อือหือ ทีเดียว ทีเดียวจุกๆ พี่ว่ามัน ใกล้ได้ใช้ท่านั้นแล้วทีนะ นั่นไง ไปแล้วจ้า ไอ้ตรงนี้พี่ว่าขี้เกียจหลบแล้ว เออ ชนะแล้ว ตอนนี้
ทำใหม่
Roblox มันกำลัง error นะ
แล้วต้องมา
แต่ว่าพี่มีพี่มีตัวอย่างของให้ดู โอเค นี่ก็จะเป็นคลิปการได้หมวกของอีเวนต์นี้นั่นเอง ใน map โอ้โหโดนเตะ ใน map Dungeon Quest นะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจได้ โอเค ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ก่อนที่เราจะไปเดี๋ยว ถ้าพี่ยังเข้าเกมได้ เดี๋ยวพี่จะลอง เอาเซิร์ฟพวกเราดูนะ ตอนนี้คนเล่นเยอะจนเซิร์ฟมันล่มอ่ะ